คอลเลกชันใหม่ประจำเดือนธันวามาแล้วจ้า
เราจะมาในธีมแฟชั่นหน้าหนาวกันนะ
สเวตเตอร์สีเขียวต้อนรับคริสต์มาสหรือจะเป็นสเวตเตอร์เอาไว้ใส่ในช่วงหน้าหนาวที่กันหนาวได้จริง ลุคปาร์ตี้ฉ่ำๆก็มี คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ชุดที่ F มาใหม่ทุกคนได้ดูกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
52 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะและวันนี้ค่ะเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปเปิดถุงห่อเสื้อผ้าจาก SHEIN นะคะสำหรับเดือนที่แล้วเราก็ได้ทำการเห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ครบทุกชุดแล้วนะคะส่วนเดือนนี้เราจะมาอัปเดตคอลเลกชันกันเนื่องจากว่าอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนิดนึงเสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนตามนะคะเดือนนี้เนี่ยเราก็จะเน้นเป็นพวกเสื้อผ้ากันหนาวนะคะเราจะมาในธีมแฟชั่นหน้าหนาวกันนะสำหรับชุดที่เราเลือกมาในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีหลายเลเวลมากในการกันหนาวนะคะทั้งกันหนาวได้จริงกันหนาวแบบที่ใส่ในประเทศไทยได้ก็คือเหมือนแบบว่า ใส่แล้วมันไม่ได้ร้อนมากอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็พวกชุดปาร์ตี้นะคะคลิปนี้ก็คือมีฉ่ำเหมือนกันนะและที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่จะช็อป SHEIN ตามดาวเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเขามีโปร 12 12 ลดราคาสินค้ายอดฮิตกว่า 300,000 รายการชุดที่เราเลือกมานะคะก็จะอยู่ในหมวดหมู่ที่เขาลดราคาด้วยและสำหรับใครที่อยากช็อปแบบราคาประหยัดขึ้นนะคะก็สามารถเอาโค้ดตรงนี้ไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มขึ้นได้อีกแค่กรอกรหัส EBSTH026 ก็รับไปเลยส่วนลดเพิ่มขึ้นอีก 15% เมื่อช็อปครบ 499 บาท เอาละค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะได้เสื้อผ้าตัวไหนมาบ้างและเกิดว่าใครที่ชอบตัวไหนนะคะก็สามารถ search ดูได้เลยนะคะกดดูได้ที่ description box ด้านล่างเลยนะคะเราใส่รายละเอียดไว้ให้ครบทุกตัวแล้วเอาไปซื้อตามกันได้เลย เอาล่ะทุกคนมาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะไม่ได้อยู่ไหนไกลก็คืออยู่บนตัวฉันเองค่ะนี่เลยนะคะเป็นเสื้อสเวตเตอร์สีกรมท่าสี navy นะคะมีความสวยมากใส่แล้วแบบดูโลกคุณสุดๆสีคือแบบสวยถูกต้องใส่แล้วแบบดูแพงนะคะและตัวนี้เนี่ยคือสามารถกันหนาวได้จริงนะทุกคนผ้าเขาทอมาแบบแน่นมากๆเลยนะคะอันนี้เนี่ยสามารถแบบจะใส่ไปเรียนก็ได้ ไปเรียนช่วงหน้าหนาวไงต้องเปลี่ยนสเวตเตอร์ซะหน่อยละไหมจะใส่ mix and match แบบดาวก็ได้นะคะคือดาวจะใส่เสื้อเชิ้ตไว้ด้านในเนาะแล้วก็เอาตัวเสื้อสเวตเตอร์สีกรมท่าเนี้ยนะคะเอาไว้ด้านนอกมันก็จะดูมี layer มากขึ้นและลุคนี้นะคะได้เอามา match กับกระโปรง pleat สั้นสีน้ำตาลซึ่งมันจะมีความ Y2K เบาๆมันจะดูเป็นสาวแบบสาวเกาหลีที่เขาชิคๆอะแล้วก็ลุคนี้นะคะเราจะใส่คู่กับถุงเท้าที่คล้ายๆถุงน่องนะแต่ว่าใส่เป็นครึ่งแข้งนะคะแล้วก็ใส่กับโลเฟอร์สีดำนะอันนี้คือแบบชอบมากชอบลุคนี้มากมันดูแบบเรียบแต่ดูรวยแบบไม่ตะโกนเข้าใจไหม ตัวถัดไปค่ะท่อนบนนะคะเราก็จะเปลี่ยนใส่เป็นตัวนี้ค่ะนี่เลยนี่เนี่ยจะเป็นเสื้อกล้ามนะคะเขาจะมาคู่กันแบบนี้ทุกคนนี่เวลาใส่นะคะก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยเสื้อตัวเนี้ยเขาจะเป็นผ้ายืดนะทุกคนแล้วก็มันจะมีความรัดรูปซึ่งมันไม่ได้ดูโป๊แต่มันดูแบบเซ็กซี่นะคะใส่แล้วแบบไม่อึดอัดตัวเนี้ยเนี่ยคือเขาเป็นสีเรียบๆ clean clean minimal เอาไป mix and match กับอะไรก็ดูดีดูหรูนะคะถ้าเกิดว่าใครที่กลัวโป๊กลัวหนาวเขาก็มีเสื้อคลุมมาให้อีกหนึ่งตัวนะคะเป็นเสื้อคลุมตัวจิ๋วๆซึ่งใส่คู่กันแล้วมันแบบน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดาวจะมาใส่คู่กับบูทอันนี้นะคะบูทเนี้ยคือเขาจะเป็นบูทปกติเป็นบูทหนังเลยนะแต่ว่า detail ของเขาเนี่ยคือมีความเก๋ตรงที่แบบเขาเย็บติดตัวขนเนี่ยกับรองเท้าไปเลยแล้วก็ลูดลงแบบนี้ก็จะได้ feel เหมือนแบบมีขนสัตว์มาปกคลุมขาแล้วเพิ่มความอบอุ่นขึ้นไปอีกหนึ่ง step นอกจากนั้นเนี่ยยังมี belt ตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้มันดูเรียบจนเกินไปใส่อันนี้แล้วคือแบบเวอร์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  ลุคถัดมาค่ะเป็นเสื้อตัวนี้เลยค่ะทุกคนเวอร์วังอลังการมากแกใส่ไปไหนก่อนนี่แต่จริงเลือกมาก็เพราะว่ามันดูเวอร์มันดูใหญ่เนี่ยแหละถ้าไปใส่หรือดูอื่นมันก็ไม่ใช่เราไหมและหน้าหนาวประเทศไทยคือมีแค่แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเพื่อมันจะแบบอยู่ดีๆก็หนาวเลยแล้วเราเตรียมตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวนี้คือเล่นใหญ่มากเป็นเสื้อแจ็คเก็ตหนังนะคะนี่เลยอันนี้เป็นหนังเทียมนะคะแต่ว่าคุณภาพคือแบบคือดีอ่ะเขาเย็บมาแบบดีมากเลยนะคะแล้วก็ตรงขนเนี่ยจะเป็นขนแบบพวกเส้นใหญ่ๆนะคะใส่แล้วดูแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบด้านหน้าเขาจะไม่มีกระดุมนะทุกคนแต่ว่าเขาจะมีเหมือน belt รูปหัวใจมาให้แค่เพียง1อันนะคะซึ่งมันก็จะมีความแบบโชว์ตรงหน้าอกนะคะให้ดูเซ็กซี่เย้ายวนอะไรอย่างนี้เนาะ ตัวถัดมาค่ะนี่เลยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งคริสต์มาสเราก็ต้องมีเสื้อสีเขียวสีแดงสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไว้เข้ากับเทศกาลนี้ซึ่งนี่นะคะฉันก็เลือกตัวนี้มาเลยนะคะอันนี้คือแบบสีเขียวอ่อนนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกันหนาวได้จริงนะคะลายก็สวยนะทุกคนดูสิเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ชอบนะคือจะเอามาใส่ mix and match กับกางเกงหรือกระโปรงก็ได้นะทุกคนมันเลิศไปหมดเลยอะ ตัวถัดมานะ คะตะเดนลุคสาวปาร์ตี้ฉ่ำนี่โอ้โห เซ็กซี่เย้ายวนสุดๆอันนี้จะเป็นชุดเดรสสีดำนะคะผ้าเนี่ยจะเป็น glitter ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตรงปลายนะคะเขาจะเป็นพู่ขนๆแบบนี้โอ้โหนุ่มมากๆเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะมีสายเอาไว้ให้ผูกตรงคอนะคะเป็น detail เล็กๆที่ไม่ทำให้มันดูเรียบจนเกินไปนะใส่เดี่ยวเสี่ยวหลุดมากอันนี้เราจะมา match คู่กับรองเท้าอันนี้เลยนะคะเป็นรองเท้าบูทที่แบบ ใส่แล้วแบบดูเยี่ยวสุดๆใส่แล้วแบบดูชิคดูแบบ supermodel สาว party girl โอ้โหมันคือฉ่ำมากคู่นี้อันนี้คือไม่กัดเท้าด้วยนะทุกคนมันเลิศมากแล้วก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะในระดับนี้ดาวโอเคนะเอาจริงไม่ได้ใส่บ่อยหรอกแต่ว่าเดือนนี้มันต้องมีจริงๆอะนะคู่นี้ไปซื้อตามกันได้เลยนะคะอันนี้คือแบบป้ายยาเลยสวยมากรองเท้าคู่กับ ชุดอันนี้คือแบบเลิศเดินที่สุดในงาน ตัวถัดไปค่ะตะเดนตัวนี้เลยนะคะเป็นเดรสสีขาว feel แบบเจ้าหญิงหิมะเอลซ่าก็มาแก ตัวนี้นะคะด้านในนะคะเขาจะเป็นเดรสผ้าทวีตนะทุกคนตะเดน นี่เลยตรงนี้จะเป็นสายเดี่ยวนะคะแล้วก็ตรงอกเนี่ยเขาจะมีขนขนมาให้ด้วยนี่คือแบบชอบมากแล้วก็มาพร้อมกับเสื้อสูทที่เพิ่มความสุขุมขึ้นไปอีกนะคะสูทตรงเนี้ยตรงบ่านะเขาจะมีไอตัวฟองน้ำมาให้ด้วยนะคะมันก็จะมีความว่าอยู่ทรงเนาะจะใส่เดี่ยวๆก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่แบบมีเสื้อคลุมก็ได้นะคะอันนี้คือเขาขายเป็นเซ็ตเลยนะคือคุ้มมากนะถ้าเกิดว่าใครกลัวโป๊ก็เอาเสื้อเนี่ยคลุมไปได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครร้อนอ่ะเนี่ยก็ถอดออกได้ functional มากๆแก และตัวสุดท้ายค่ะตะเด นี่เลยค่ะเขาจะเป็นเดรสสั้นนะคะกระโปรงบานๆเนาะสีก็คือเป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะคะผ้าเขาจะเป็นผ้าลูกไม้ตรงแขนเนี่ยจะมีความเป็นกระดิ่งนะคะมันมีความเหมือน cool แล้วก็ดูเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันนะคะถ้าให้นึกถึงดาราที่ชอบใส่เสื้อแบบนี้ก็คือใหม่ดาวิกาสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะชอบใส่แบบนี้ข้างในก็จะไม่ได้บางเกินไปนะคะมีซับในมาให้ด้วยก็ไม่ได้โป๊นะคะ detail ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแหวกแหวกหน้าอกนะคะโชว์หน้าอกเพิ่มกิมมิกอีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันดูเก๋ขึ้นเนี่ยเราแนะนำว่าให้ mix and match คู่กับ <gasps> เสื้อคลุมค่ะจะเรียกว่าเป็น fur ได้ไหมน่าจะได้แล้วแหละเนี่ยนะคะเป็นเสื้อคลุมที่แบบเล่นใหญ่ ไฟกระพริบมากๆนะคะอันเนี้ยก็คือกันหนาวได้จริงนะคะแต่ถ้าออกไปในประเทศไทยก็น่าจะร้อนนิดนึงไม่นิดอะน้ำตกน่าจะเกิดขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะว่าจะใส่ไปต่างประเทศก็ได้พอเราไปเจออากาศหนาวๆแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบโอ้ขอบคุณที่ฉันพกอันนี้มา ตัวนี้นะคะขนเขาแบบฟูฟ่องพองมากทุกคน อวดด้วยความภาคภูมิใจเลย เพราะว่ามันคือการเล่นใหญ่ที่สุดใน 3 โลก ชอบมากตัวนี้แล้วแบบราคาไม่ถึงพันนะคะ คุ้มสุดๆ เอามา mix and match กับเดรสตัวเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ตัวเดรสเนี่ยเขาก็ต้องมีความเป็นสีน้ำตาลเข้มเห็นไหมเราก็จะเอามา mix and match คู่กับเสื้อ fur ตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนมันก็จะมีความแบบไปในโทนเดียวกัน มีความไล่ layer กันอะไรประมาณนี้ เอาละค่ะทุกคนและลุคทั้งหมดนี้นะคะ ก็สามารถช็อปได้จากเว็บ SHEIN เลยนะคะ หรือว่าใครจะเข้าแอปเนี่ยก็ได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะกดจ่ายเงินเนี่ย อย่าลืมใส่โค้ดนะคะ ดาวมาแจกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือรหัส EBSTH026 อันนี้เนี่ยห้ามลืมเลยนะ เพราะว่าถ้ากรอกตัวนี้ไปเนี่ยเขาจะลดไปเลยอีก 15%เมื่อช็อปครบ 499 บาท เฉพาะ 12 12 นี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมรีบเอาไปใช้กันนะคะ และสำหรับใครที่มีคำถามว่าแบบเฮ้ยช็อป SHEIN เนี่ยรอของนานไหมบอกเลยว่าไม่นานนะคะ แถมส่งฟรีด้วยนะทุกคนคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะ ก็มาเห่อเสื้อผ้าทุกคนได้ดูเป็นน้ำจิ้มพอหอมปากหอมคอในเดือนนี้ว่าเราใส่อะไรบ้างเนาะใครที่อยากให้ดาวทำคลิปเสื้อผ้าอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็สามารถ request มาที่คอมเมนต์ได้เลย และก่อนจากไปวันนี้นะคะยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย